เวลาที่ขอข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงโดยเฉพาะทหาร ส่วนใหญ่แล้วที่มันไม่ได้เอกสารหรือได้แล้วได้ช้าได้แล้วได้ไม่ครบ
ครับ
เหตุผลส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากอะไรคะ
เหตุผลที่เขาชี้แจงมาก็จะมีอยู่สอง สองรูปแบบรูปแบบแรกคือตีมึนฉันไม่ส่งไม่มีเหตุผลใดๆเหตุผลที่สองก็จะมีหนังสือกลับมาว่าอ้างในเรื่องชั้นความลับเออเรื่องนี้ก็น่าสนใจผมก็เลยบรรจุเป็นวาระการประชุมในวันพฤหัสหน้าเลยว่าประธานคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยอยู่ในชั้นความลับระดับไหนอาจจะต่ำกว่าประชาชนทั่วไปหรือเปล่าหรือเฉพาะวิโรจน์เนี่ยอาจจะต้องต่ำกว่าประชาชนทั่วไปหรือเปล่าเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดเป็นชั้นความลับนี้คุณต้องทำหนังสือถึงคนนี้ใช่ไหมใครจะเป็นคนอนุมัติแล้วก็ถ้าเกิดมีมาตรฐานออกมาชัดเจนเนี่ยอะไรที่เป็นชั้นความลับแบบ
อืม อืม
top secret very very top secret อ่ะตรงนี้ขอไม่ได้แน่ๆขอไปอ่านแล้วจำออกมาได้ไหมมีระบบระเบียบวิธีการยังไงถ้ามันมีความจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ยในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจบริหารหรือในการตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเพื่อจะได้ทำงานได้อย่างถูกต้องสำหรับกรรมาธิการของเราแล้วก็กรรมาธิการการทหารในชุดถัดๆไปด้วย
อืม